นี่คือวิวกรุงเทพนะฮะ จากตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย4นะครับ เราเห็นไป 360 องศาเลย โอ้โห อลังการแค่ไหนนะครับ ขึ้นมาก็อลังการแล้วข้างบนก็ยิ่งอลังการกว่า ติดตามในคลิปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาตำหนักเจ้าแม่กวนอิมที่โชคชัย4อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์นะฮะ ซึ่งเขาให้ขึ้นไปข้างบนกัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปดูวิวลาดพร้าวข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปกัน ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วฮะ นี่ อากาศเย็นแล้วครับชั้นบน นี่ ชั้นบนเราเดินเวียนนี่รอบมันก่อนนะฮะ เนี่ย ชั้นบนนะครับ มีพระพุทธเจ้าสักการะนะครับ ซึ่งด้านบนก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม ซึ่งด้านบนนี้เราก็จะเห็นวิวกรุงเทพนะครับผม นี่ โอ้โห วันนี้มีหมอกเยอะเลยนะครับผม อลังการมากเลยครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมรอบๆเลยนะครับผม นี่ โอ้โห เราจะเห็นลาดพร้าวบางกะปิ แบบ 360 องศาเลยนะเนี่ยผมอากาศก็เย็นดีนะครับผม เนี่ย ผมค่อยรู้สึกเสียวๆนะครับ เสียวๆจริงๆ โอ้ย ชั้น 12 นะครับผม รู้สึกเสียวมากเลย โอ้ย ไม่กล้าไปยืนใกล้ๆนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับผม นี่ รอบๆเลยครับโอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ยเสียวฮะ ซึ่งเพื่อนๆที่ชอบความสูงนะฮะ อยากเห็นวิวไกลๆนะครับ ขึ้นมาได้นะครับ ที่ตึกเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย4เนี่ยแหละครับ ซึ่งเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นั่นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นวิวกรุงเทพนะครับ ตึกสูงๆมากมายเลย แบบ 360 องศาเลยนะ ซึ่งฝั่งข้างหน้าผมก็เป็นโซนที่เข้าในเมืองนะครับ พระราม 9 แต่ห้วยขวางอะไรพวกนี้จะเห็นตึกสูงๆมากมายเลย ซึ่งโซนนั้นจะเป็นโซนที่เจริญนะครับ มีรถไฟฟ้าสะดวกสบาย และฝั่งออกมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่ไม่ค่อยเห็นตึกสูงแล้วนะครับ จะเห็นแต่บ้านเรือนบ้านจัดสรรตึกที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม เนี่ย แต่ก็มีบ้านเรือนเต็มไปหมดเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเป็นฝั่งที่ไปทางนวมินทร์ไปทางเกษตรนะครับผม ใช่หรือเปล่า หรือไม่ก็กรุงเทพฝั่งตะวันออก ผมก็หลงทิศเหมือนกันครับตอนนี้ น่าจะฝั่งตะวันออกนะครับ เพราะดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังผม แถวบางกะปิมีนบุรีนะครับ ไม่ค่อยมีตึก นะครับ จะเห็นสนามกอล์ฟไกลๆอยู่และมีโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ อ๋อ นั่นไงที่กำลังก่อสร้างอยู่ ตรงนั้นนะครับ เนี่ยไอ้ที่สีเหลืองๆครับ ผมจำได้แล้ว ก็สถานีลาดพร้าว 71 นะครับ ใช่ ซึ่งเราก็จะเห็นถนนลาดพร้าวไกลๆเลยนะ เพราะว่าจากถนนลาดพร้าวที่เรานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เราก็จะเห็นยอด ศาลเจ้าแม่กวนอิมตรงนี้นะครับ อ้าวขายไก่แล้วผมตกลงเมื่อตะกี้เหลืองๆไม่ใช่ครับไม่ใช่ลาดพร้าว 71 ครับเพราะนู่นข้างหน้าเราเห็นอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวอยู่นะครับนั่นไงที่เขียนว่าบิ๊กซีนะครับนั่นคืออิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว แล้วลาดพร้าว 71 มันก็ต้องไปทางนี้สิครับ แล้วไกลๆนู้นก็เป็นราชมังนะฮะเห็นไกลๆอยู่นะครับราชมังกีฬาสถานนะครับผม เราก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับเพราะกล้องมือถือถ่ายชัดไม่ได้และตรงนี้ก็ตรงโชคชัย4นะครับตึกลุมพินีนะครับคอนโดนะฮะ โน่น ไปนู้นฝั่งเข้าเมืองนะฮะ ใครอยากจะชมวิว 360 องศาขึ้นมาได้นะครับตึก ศาลเจ้าแม่กวนอิมนี่แหละครับโอ้โหอลังการมากแต่วันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับหมอกเยอะฝุ่น PM เยอะแน่เลยครับเพราะว่า เคยเปิดเครื่องกรองอากาศนะครับขึ้นเยอะมากช่วงนี้ เนี่ยครับผม ใครอยากจะมาก็มานะครับผมจะลงข้างล่างแล้วครับไม่ค่อยมีคนนะครับกลัวเหมือนกันนะครับผมอ้าวนู่นไงตึกช้างเห็นตึกช้างด้วยอ้าวเพิ่งเห็น นู่นครับตึก ไปดูครับนี่ เห็นตึกช้างด้วยครับผม พหลโยธินนั่นเอง ว้าวเห็นหลายตึกเลยอ่ะใบหยกเห็นไหม นู่นไงใบหยกก็เห็น แต่ฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่นะครับก็เลยเห็นไม่ไกลนะครับผม สุดยอดอลังการจริงๆ ลงข้างล่างกันดีกว่าครับนี่ทางลง ไประวังหัวนะครับเพราะมันจะต่ำนะครับตรงนี้ ซึ่งเจดีย์นี้นะครับมีอยู่ 12 ชั้นนั่นเองซึ่งจะมีลิฟต์ขึ้นมาจนถึงชั้น 8 นะครับจากนั้นเราก็เดินบันไดขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่ละชั้นนะครับก็จะมี เขียนป้ายบรรยายไว้เลยนะครับว่าชั้นนี้คืออะไรและก็จะมีเสียงตามสายนะครับว้าวเสียงตามสายนะครับอธิบายแต่ละชั้นนะครับว่าชั้นนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งจะมีทุกชั้นเลยนะครับ12 ชั้นนะครับ ซึ่งตอนลงมาผมก็ลงบันไดมาจนถึงชั้นล่างเลยล่ะครับเราได้เห็นประติมากรรมรูปปั้นและจิตรกรรมฝาผนังนะครับโอ้โหอลังการทุกชั้นเลยล่ะครับผม ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีหน้าต่างเล็กๆนะครับ ที่ให้เรามองเห็นถึงข้างล่างนะครับผม มองเห็นวิวข้างล่างได้ด้วย ซึ่งชั้น 4 นะครับ เป็นชั้นที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปดูนะครับ จิตรกรรมฝาผนังชุดพระมหากษัตริย์ไทยนะครับผม ซึ่งเขียนไว้ สวยงามมากเลยนะครับ มี เชื้อราชวงศ์ทุกพระองค์เลยนะครับ อยู่ตามผนังนะครับ เขียนเป็น จิตรกรรมฝาผนังนะครับ อยู่ที่ชั้น 4 นะครับ เพื่อนๆเดินเข้ามาดูได้เลย ซึ่งนอกจาก 12 ชั้นนี่แล้วนะครับ ก็ยังมีชั้นใต้ดินด้วยนะครับ ที่เก็บสะสมของเก่าโบราณนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยชั้นใต้ดินนะครับ ซึ่งเขาเปิดให้เข้าไปชมด้วยนะครับ แต่เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยไม่มีภาพให้ดูนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูกันเอง เนี่ยครับเพื่อนๆผมขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะ ซึ่งวิวสวยมากเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับที่โชคชัย4นี่เองไม่ไกลเลยนะครับมีรถกระป๋อมาถึงเลยนะครับถ้าคนไม่มีรถนะฮะลงที่สถานี ลาดพร้าวโชคชัย4รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีรถกระป๋อจอดอยู่นะครับก็นั่งรถกระป๋อมาลงซอยโชคชัย4 39นะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับหรือถ้าคนมีรถก็ขับรถเข้ามาเลยมีที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับซึ่งถ้าเราจะขึ้นข้างบนนะครับเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่วันปกติก็เดินได้รอบๆนะครับแต่ข้างบนและชั้นใต้ดินเขาไม่เปิดนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมมา ได้ขึ้นไปดูข้างบนสมใจแล้วนะครับซึ่งมาหลายครั้งไม่เคยได้ขึ้นไปเลยครั้งนี้ได้ขึ้นถือว่าอลังการจริงๆนะครับ เพื่อนๆอยาก ชมความอลังการเหมือนผมก็มากันได้นะครับหรือไม่ก็ชมที่คลิปผมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินชม รูปปั้นกันต่อนะครับผม